กราบสวัสดีครับผมมาเจอกับผมบิ๊กบอสอีกเช่นเคยนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกลับมาเจอกับผมบิ๊กบอสคนเดิมนะครับกับวิเคราะห์บอลสามคู่ประจำวันหน้า YouTube ของเราทุกวันนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ผมคัดมาให้เหมือนเดิมนะครับกับสามคู่ประจำวันของเราทุกวันนะครับไปเริ่มที่คู่แรกนะครับผม เอฟ ซี ทู นะครับเปิดบ้านเจอกับทางผู้มาเยือนอย่างวิวหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะครับ แล้วก็คู่ที่สองของค่ำคืนนี้นะครับปามากัสโซนะครับเปิดบ้านเจอกับทางผู้มาเยือนอย่างม้าลายยูเว่นะครับยูเวนตุสครับ แล้วก็คู่สุดท้ายตัวเน้น วี พี ของเราค่ำคืนนี้นะครับอานชีนะครับเปิดบ้านเจอกับทางผู้มาเยือนอย่างลอลียองนะครับต้องบอกว่านะครับผลงานของเราเมื่อวานนี้หน้า YouTube นะครับย่ำแย่เอาเหลือเกินนะครับสามคู่เมื่อวานนี้พลาดเสียท่าโดนกันไปทุกคู่เลยนะครับผมถึงหน้า YouTube เราจะพลาดเสียท่าเมื่อวานนี้นะครับแต่ในกลุ่ม วี พี นะครับผมไปแก้มือให้ทุกท่านนะครับพี่ๆคนไหนที่อยู่ในกลุ่ม วี พี รับประกันนะครับอยู่ด้วยกันผมไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับผมนี่นะครับผลงานในกลุ่ม วี พี เมื่อวานนะครับแก้ตัวจากหน้า YouTube นะครับที่ทำพลาดกันไปเสียนะครับขออภัยด้วยจริงๆนะครับทุกท่านแต่ผมจัดให้พี่ๆทุกท่านที่เข้าไปในกลุ่ม วี พี นะครับบอกเลยนะครับจัดกันให้แบบหวานเจี๊ยบเต็มคาราเบลแน่นอนนะครับเมื่อวานไปลุยที่คู่ตอนเที่ยงกันก่อนดีกว่านะครับคาชิวะเลโชนะครับบุกไปเจอกับโซนันเบนแบนแมนะครับบิ๊กบอสให้เลือกเชียร์ไปทางฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างคาชิวะนะครับที่ไม่ต้องแบกอะไรนะครับกดเชียร์ไปในราคาเสมอนะครับจบเกมมานะครับคาชิวะบทเอาชนะได้ตามคาดนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เช็คบินไปนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับไปต่อที่ยองบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับเปิดบ้านเกมนี้เอาชนะต่อเดกู เอฟ ซี มาได้ตามที่เราคาดเลยนะครับผมสามประตูต่อหนึ่งเต็มคาราเบลครับแล้วก็คู่สุดท้ายเมื่อคืนนี้นะครับในกลุ่ม วี พี นะครับไปที่เวเลสวินเนฟนะครับผม เปิดบ้านเจอกับทางผู้มาเยือนอย่างโครโมโนเลสนะครับผมคู่นี้บิ๊กบอสให้ไปทางฝั่งของเจ้าถิ่นอย่างเวเลสลิฟเน่นะครับผมพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะมาได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งเช็คบินกันไปนะครับในกลุ่ม วี พี เมื่อวานต้องบอกว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับผมสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับอยากได้แบบนี้นะครับอยากได้เหมือนในกลุ่ม วี พี นะครับเข้ากลุ่มฟรีนะครับผมเพียงแอดไลน์ด้านล่างมาได้เลยครับผม แอดไซน์ เก้าเจ็ดห้า ดับเบิลยู แอล เอฟ พี วี นะครับเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับย้ำนะครับเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมอยู่ด้วยกันผมดูแลพี่เองครับผมรับประกันพากันบวกจัดไปครับเอาละครับจบการโฆษณากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มที่วิเคราะห์บอลของค่ำคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับ เอฟ ซี ทู นะครับเปิดบ้านเจอกับทางผู้มาเยือนอย่างวิวหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะครับเราไปดูสถิติของทั้งสองกันเลยดีกว่านะครับผม เราไปดูสถิติตอนนี้นะครับ ไปดู head to head ของทั้งสองที่เจอกันมาเลยนะครับห้าเกมล่าสุดของทั้งคู่ที่เจอกันมานะครับเป็นทางฝั่งของ เอฟ ซี ทูนนะครับเก็บชัยชนะมาได้สามเกมนะครับเสมอกันไปหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ทางฝั่งของวิวหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ไปหนึ่งเกมนะครับผมจากสถิติที่เจอกันมาห้าเกมล่าสุดเป็นทางฝั่งของ เอฟ ซี ทูนะครับที่ดูแล้วมักทำได้ดีกว่าแล้วก็เหนือกว่าระดับหนึ่งนะครับแต่รอบนี้นะครับเกมนี้ Big Boss จะไม่เลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ Big Boss ขอเกริ่นก่อนนะครับว่าเกมนี้ผมจะไม่เลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับผมจะให้เลือกมองที่กำแพงบนหรือว่าสูงนะครับผมทำไมผมถึงมองที่กำแพงบนหรือว่าสูงเดี๋ยวเรามาดูสถิติหลังจากนี้กันเลยดีกว่านะครับเราไปดูฟอร์มปัจจุบันของทั้งสองดีกว่านะครับปัจจุบันนี้นะครับเรามองที่เจ้าถิ่นก่อนนะครับห้าเกมล่าสุดทุกรายการของเจ้าถิ่นตอนนี้อย่าง เอฟ ซี ทูนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้สามเกมนะครับเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับแม้ว่าฟอร์มจะดีนะครับแต่เรามาดูลึกๆนะครับแต่ละเกมนะครับ เอฟ ซี ทูไม่ยิงเขาก็โดนเขายิงนะครับผมแต่ละเกมที่ลงเล่นนะครับเฉลี่ยนะครับ สกอร์ทั้งสองฝั่งไม่ต่ำกว่าสามประตูนะครับของ เอฟ ซี ทูตอนนี้จากสถิติตอนนี้นะครับเรามาดูฟอร์มในบ้านกันบ้างดีกว่านะครับยิงในบ้านต้องบอกว่าเห็นได้ชัดเลยนะครับผมแม้ว่าในบ้าน เอฟ ซี ทูจะร้อนแรงเลยนะครับห้าเกมล่าสุดทุกรายการในบ้านตัวเองพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ถึงสี่เกมนะครับแล้วก็หลุดเสมอเพียงเกมเดียวเท่านั้นนะครับแต่ละเกมที่เล่นในบ้านนะครับ เอฟ ซี ทูยิงไม่ต่ำกว่าสองประตูนะครับผมโอ้โหคู่นี้นะครับฉะนั้น Big Boss นะครับแม้ว่าทางฝั่งของเจ้าถิ่นฟอร์มจะร้อนแรงนะครับแต่ก็ประมาททางทีมเยือนไม่ได้นะครับผมเรามาดูฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างดีกว่านะครับอย่างวิวหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะครับห้าเกมล่าสุดทุกรายการตอนนี้ของทางวิวนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้สองเกมนะครับเสมอสองเกมแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับดูสิครับฟอร์มพวกเขาไม่ได้ต่างจากทางเจ้าถิ่นอย่าง เอฟ ซี ทู เลยนะครับ ร้อนแรงแล้วก็ดูเข้าฝักเข้าฝาไม่แพ้กันเลยนะครับแต่จากสถิติที่เราดังว่านะครับผมคู่นี้ก็เช่นกันนะครับเมื่อลงเล่นนะครับไม่ยิงเขาก็โดนเขายิงนะครับแม้ว่ายิงประตูเขาได้เยอะนะครับก็เสียประตูเยอะเช่นกันนะครับสำหรับวิวหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เรามาดูฟอร์มนอกบ้านของวิวกันบ้างดีกว่านะครับห้าเกมล่าสุดนอกบ้านตัวเองนะครับดังเช่นกันนะครับผมพวกเขาถือว่าดีใช่ย่อยเลยนะครับห้าเกมล่าสุดทุกรายการตอนนี้นอกบ้านตัวเองพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้สามเกมนะครับแล้วก็หลุดแพ้ไปสองเกมนะครับโอ้โหแต่แต่ละเกมนะครับดูสิครับสูงลิบลิ่วเลยนะครับเมื่อพวกเขาลงเล่นนะครับช่วงนี้ ฉะนั้นนะครับคู่นี้ Big Boss จะไม่เลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับคู่ระหว่าง เอฟ ซี ทูเปิดบ้านเจอกับทางวิวหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะครับ Big Boss ขอหักปากกาเซียนนะครับเลือกเชียร์ไปมองที่กำแพงบนหรือว่าสูงนะครับย้ำนะครับคู่ระหว่าง เอฟ ซี ทูเปิดบ้านเจอกับทางผู้มาเยือนอย่างวิวหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะครับคู่นี้ Big Boss ให้เลือกมองที่กำแพงบนหรือว่าสูงนะครับผมคิดว่าสามเมล็ดมีแน่นอนครับสำหรับคู่นี้เอาละครับเราไปต่อที่คู่ที่สองกันเลยดีกว่านะครับเป็นการเจอกันระหว่างเจ้าถิ่นปามากาโซนะครับเปิดบ้านเจอกับทางผู้มาเยือนอย่างม้าลายยูเวนตุสนะครับผมเรามาดูสถิติของทั้งสองกันเลยดีกว่านะครับ ฟอร์มปัจจุบันตอนนี้นะครับจากสถิติ head to head ที่ทั้งคู่เจอกันมานะครับห้าเกมล่าสุดนะครับเป็นทางฝั่งของยูเวนตุสนะครับเก็บชัยชนะมาได้ถึงสี่เกมนะครับแล้วก็หลุดเสมอกับทางปามากัสโซมาหนึ่งเกมนะครับจากสถิติห้าเกมล่าสุดที่เจอกันมาชัดเจนนะครับว่ายูเวนตุสคมกว่าทุกอนูรูขุมขนเลยนะครับผมทั้งในและนอกบ้านถือว่าเก็บเรียบนะครับสำหรับยูเวนตุส เรามาดูฟอร์มปัจจุบันตอนนี้กันดีกว่านะครับทางฝั่งของเจ้าถิ่นนะครับอย่างปามากัสโซฟอร์มปัจจุบันตอนนี้นะครับแม้ว่าจะไม่ได้แย่นะครับแต่ก็ไม่ได้ดีนะครับจากห้าเกมล่าสุดทุกรายการตอนนี้นะครับพวกเขายังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับแล้วก็สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเช่นกันนะครับสะกดเป็นแค่คำว่าเสมอนะครับเพราะว่าเป็นการเสมอมาถึงห้าเกมรวดเลยนะครับสำหรับปามากัสโซตอนนี้นะครับผม เรามาดูฟอร์มในบ้านของพวกเขากันบ้างดีกว่านะครับฟอร์มในบ้านของปามากัสโซนะครับห้าเกมล่าสุดทุกรายการตอนนี้นะครับในบ้านตัวเองพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นนะครับเสมอไปสองเกมแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับฟอร์มก็ยังถือว่ากระท่อนกระแท่นเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับแม้ว่าพวกเขาจะไม่แพ้แต่ก็ชนะไม่เป็นนะครับสำหรับปามากัสโซนะครับ เรามาดูฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างดีกว่านะครับฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างยูเว่นะครับผมอย่างยูเวนตุสนะครับห้าเกมล่าสุดทุกรายการตอนนี้นะครับแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ดีกว่ามากนะครับผมแล้วก็แต่ก็ไม่ได้เป็นรองนะครับผมจากสถิติตอนนี้ห้าเกมล่าสุดทุกรายการของยูเวนตุสนะครับแม้ว่าพวกเขาจะเก็บชัยชนะมาได้สองเกมนะครับเสมอไปหนึ่งเกมแล้วก็หลุดแพ้ไปสองเกมนะครับแต่ก็วัดกันปอนต่อปอนจากขุมกำลังแล้วก็ฟอร์มนะครับดูถึงความแน่นอนแล้วนะครับผมยังคิดว่าทางฝั่งของยูเว่นะครับมีดีกว่าแล้วก็ดูคาดหวังได้มากกว่านะครับเรามาดูฟอร์มนอกบ้านของยูเว่กันบ้างดีกว่านะครับห้าเกมล่าสุดนอกบ้านของยูเว่นะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้สองเกมนะครับเสมอสองเกมแล้วก็หลุดแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับผมรวมๆก็ยังถือว่าฟอร์มไม่ดีแล้วก็ไม่แย่นะครับสำหรับยูเว่นะครับแต่ถ้าผมคิดว่านะครับคู่นี้มาเจอกันแล้วนะครับระหว่างเจ้าถิ่นปามากัสโซเจอกับทางยูเว่นะครับวัดกันปอนต่อปอนตำแหน่งต่อตำแหน่งนะครับเกมนี้ยังไงผมยังเชื่อว่าทางฝั่งของยูเว่นะครับมีดีกว่าแล้วก็เหนือกว่านะครับพวกเขามีดีพอที่จะเก็บชัยชนะในเกมนี้ได้นะครับผมที่ผมคิดดูตอนนี้นะครับฉะนั้นนะครับขอฟันธงเลยนะครับผมบิ๊กบอสเลือกฟันธงไปทางฝั่งของผู้มาเยือนนะครับอย่างยูเวนตุสนะครับผมคิดว่าบุกมาเกมนี้นะครับน่าบทบี้เอาสามแต้มจากทางฝั่งของเจ้าถิ่นอย่างปามากัสโซไปได้นะครับผมย้ำนะครับคู่นี้บิ๊กบอสให้เลือกเชียร์ทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างยูเว่นะครับผมบุกมาเกมนี้น่าบทบี้เอาสามแต้มจากทางฝั่งเจ้าถิ่นไปได้ครับผม เอาละครับเดี๋ยวเรามาต่อที่คู่สุดท้ายนะครับคู่ วี พี ของเราค่ำคืนนี้นะครับไปที่คู่ระหว่างนะครับ เจ้าถิ่นอานชีนะครับเปิดบ้านเจอกับทางผู้มาเยือนอย่างลอลียองนะครับผมเรามาดูสถิติของทั้งสองกันเลยดีกว่านะครับผมจากสถิติตอนนี้นะครับทั้งสองนะครับ ไม่เคยจากสถิติตอนนี้นะครับจากสถิติ จากอดีตนะครับ ทั้งสองเคยเจอกันมาเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับผมเจอกันมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ เป็นทางฝั่งของลอรียองนะครับ เปิดบ้านเจอกับทางอานชีนะครับ แล้วก็ลอรียองนะครับ เปิดบ้านตบอานชีไป สี่ ประตูต่อ สอง เลยนะครับผม ถือว่าลอรียองนี่เด็ดขาดแล้วก็เด็ดดวงกว่าชัดเจนนะครับ จากสถิติที่เจอกันมานะครับ เมื่อล่าสุดนี้นะครับ แต่เราขอมาดูฟอร์มปัจจุบันตอนนี้กันดีกว่านะครับ ฟอร์มปัจจุบันตอนนี้ของเจ้าถิ่นอย่างอานชีนะครับ ห้า เกมล่าสุดทุกรายการตอนนี้พวกเขาเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ หนึ่ง เกมเท่านั้นนะครับ แล้วก็เสมอไป สอง เกมแพ้ไป สอง เกมนะครับ ฟอร์มก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงขาลงนะครับ ยังดูจับทิศจับทางตัวเองไม่ค่อยได้นะครับสำหรับอานชีตอนนี้ เรามาดูฟอร์มในบ้านของพวกเขากันบ้างดีกว่านะครับ ฟอร์มในบ้านของอานชี ห้า เกมล่าสุดทุกรายการตอนนี้พวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ หนึ่ง เกมเช่นกันนะครับ แล้วก็เสมอไป สอง เกมแพ้ไป สอง เกมนะครับผม ฟอร์มก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงระส่ำระสายจับทิศจับทางไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับผมทั้งในและนอกบ้านก็ถือว่าพอๆกันครับ เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้พอกันเลยนะครับสำหรับอานชีตอนนี้ เรามาดูฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างดีกว่านะครับ ฝั่งผู้มาเยือนอย่างลอริยองนะครับ ถือว่าผลงานพวกเขาดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับ คู่นี้ถือว่าผลงานต่างกันราวฟ้ากับเหวก็ว่าได้นะครับ ลอริยองตอนนี้พวกเขากำลังอยู่ในช่วงดีนะครับ ฟอร์มกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ ห้า เกมล่าสุดทุกรายการตอนนี้พวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ถึง สี่ เกมเลยนะครับผม แล้วก็หลุดแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น แล้วก็เป็นการเก็บชัยชนะมาถึง สี่ เกมรวดนะครับ จาก สี่ เกมล่าสุดตอนนี้พวกเขาเก็บชัยชนะมา สี่ เกมรวดเลยนะครับ ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงมั่นใจนะครับผม แนวรุกถือว่าจัดจ้านใช้ได้เลยนะครับผม แต่ละเกมลงเล่นนี่ยิงไม่ต่ำกว่า สอง ประตูนะครับสำหรับลอริยองนะครับ เรามาดูเกมนอกบ้านของพวกเขากันบ้างดีกว่านะครับ เกมนอกบ้านก็ถือว่าขึ้นหิ่งไม่แพ้กันเลยนะครับ จัดจ้านใช้ได้เลยนะครับผมห้าเกมล่าสุดทุกรายการนอกบ้านตัวเองพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ถึง สี่ เกมนะครับ แล้วก็หลุดแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ถือว่าลอริยองนะครับ เด็ดขวาเด็ดขาดแล้วก็มาตรฐานสูงกว่าชัดเจนนะครับผม คู่นี้บิ๊กบอสขอเลือกฟันธงเลยนะครับ ระหว่างลอริยองนะครับ เจอกับทางเจ้าถิ่นอานชี คู่นี้ไม่ต้องคิดมากกดไปทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างลอริยองเลยนะครับ บุกมาเกมนี้นะครับ โอกาสกินนิ่มสูงเลยนะครับ ผมคิดว่าพวกเขาเอาชนะได้สบายๆครับ ลุ้นอย่างเดียวครับ ลุ้นยิงให้ขาดลอยนะครับผมย้ำนะครับคู่ วี พี ของเราค่ำคืนนี้ เจ้าถิ่นอานชีเปิดบ้านเจอกับทางลอริยองนะครับบิ๊กบอสให้ไปทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างลอริยองนะครับ เกมนี้ชนะแน่นอนครับผมลุ้นแค่ยิงให้ขาดลอยนะครับ เอาละครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับวิเคราะห์บอลค่ำคืนนี้นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จบกันไปแล้วกับวิเคราะห์บอลสามคู่ประจำวันหน้า YouTube ของเรานะครับผมก่อนจากกันไปเดี๋ยวผมขอทวนกันให้อีกสักรอบนะครับผม ไปที่คู่แรกนะครับ เอฟ ซี ทู นะครับเปิดบ้านเจอกับทางวิวหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะครับคู่นี้บิ๊กบอสให้เลือกไปมองที่กำแพงบนหรือว่าสูงนะครับผมแล้วก็คู่ที่สองนะครับปามากัสโซเปิดบ้านเจอกับทางยูเวนตุสนะครับคู่นี้บิ๊กบอสให้เลือกมองไปที่ผู้มาเยือนนะครับอย่างยูเวนตุสนะครับบุกมาเกมนี้นะครับโอกาสที่จะเอาชัยชนะจากทางฝั่งของเจ้าถิ่นนี่มีไม่มากมีไม่น้อยเลยนะครับผมแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับคู่ วี พี ของเราค่ำคืนนี้นะครับอานชีเปิดบ้านเจอกับทางผู้มาเยือนอย่างลอรียองนะครับคู่นี้บิ๊กบอสนะครับไม่ต้องคิดมากเลือกฟันธงไปทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างลอรียองเลยนะครับบุกมาเกมนี้เอาชนะได้แน่นะครับผมลุ้นแค่ยิงให้ขาดลอยนะครับ เอาละครับคู่แรกนะครับสูงคู่ที่สองนะครับยูเวนตุสคู่ที่สามนะครับลอรียองนะครับเอาจบกันไปแล้วนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆคนไหนอยากได้นอกเหนือจากหน้า YouTube นะครับอยากได้ตัวเน้นตัวเทปหรือว่าชุดโครงการนะครับไปเจอกันในกลุ่ม วี พี นะครับผมในกลุ่ม วี พี ผมมีของดีให้ทุกวันแน่นอนครับผมไม่เจอกันหน้า YouTube แต่ในกลุ่ม วี พี ผมมีให้ทุกวันนะครับย้ำนะครับมีให้ทุกวันไม่ขาดมือครับผมใครอยากเข้ากลุ่ม วี พี เพียงแอดไลน์ด้านล่างมาได้เลยครับผมเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ